สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ลงนาม MOU พัฒนาอาชีพให้สตรีและครอบครัวกลุ่มเปราะบาง สู้วิกฤตโควิด -19 ค่ะ นางพัชรีอารยกุลปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้แก่สตรีและครอบครัว โดยมีอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ร่วมลงนามณห้องประชุมชั้น 2 อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.สะพานขาว กรุงเทพมหานคร ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวว่า กระทรวงพม.โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.จัดหากลุ่มเปราะบางที่ประสบภาวะยากลำบาก อาทิ ถูกเลิกจ้าง ว่างงาน เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งจะฝึกอาชีพให้ โดยเฉพาะอาชีพสมัยใหม่ที่เป็นความต้องการของตลาด และเหมาะสมกับสถานการณ์ในสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะโควิด -19 ซึ่งบางอาชีพต้องใช้เงินทุนประกอบอาชีพ และบางอาชีพไม่สามารถใช้เงินทุนของตนเองได้ทั้งหมด จึงเป็นที่มาของความร่วมมือกับธกส.ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลที่ช่วยสนับสนุนเงินทุนให้กับผู้ด้อยโอกาส โดยจะเข้ามาช่วยเรื่องเงินทุนในการประกอบอาชีพของกลุ่มเปราะบางที่กระทรวงพม.ดูแลอยู่ โดยสามารถทำเรื่องขอกู้เงินทุนกับทางธกส.ได้ แต่จะต้องเรียนรู้ทำโครงการทำบัญชีค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งทางธกส.มีความเชี่ยวชาญ และจะทำการฝึกอบรมให้ ก่อนหน้านี้ได้ร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน อาทิ เรื่องฌาปนกิจสงเคราะห์ ต่อไปในอนาคต อาจจะมีความร่วมมือที่ขยายต่อไปยังกรมอื่นๆ สำหรับความพิเศษของความร่วมมือในครั้งนี้ คือกระทรวงพม.โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว จะมุ่งเน้นเรื่องการฝึกอบรมอาชีพ ตลอดจนธกส.จะเข้ามาช่วยต่อยอด ให้ความรู้ด้านวินัยทางการเงิน การออม การทำโครงการเสนอขอกู้เงินทุนประกอบอาชีพ เหมือนเจ้าของเงินมาให้ความรู้ความเข้าใจด้วยตนเองนับเป็นโอกาสของผู้ที่ฝึกอาชีพกับกระทรวงพม.ที่จะมีโอกาสได้เงินกู้ง่ายมากขึ้น